ข่าวนี้ผมดูครั้งแรกแวบแวบแรกเนี่ยผมก็ดีใจโคราชของเราจะได้รับวัคซีนเพิ่มเติม
ค่ะ อา
18,000 โดส พออ่านไปในรายละเอียดอ้อเป็นวัคซีนที่เกี่ยวข้องกับโคกระบือ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวัคซีนลัมปีสกินครับคุณผู้ชมครับล็อตแรก 18,000 โดส จะมาถึงจังหวัดนครราชสีมาในเดือนนี้ฮะนะครับนายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็เปิดเผยถึงสถานการณ์ปัจจุบันนอกจากการป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่แล้ว อีกหนึ่งโรคระบาดที่ต้องควบคุมก็คือโรคลัมปีสกินในโคกระบือที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ การระบาดก็ 25 อำเภอแล้วนะครับคุณผู้ชมมีโคกระบือป่วยจากโรคนี้ประมาณ 20,000 ตัว รักษาหายไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ แล้วก็โคกระบือก็ล้มตายไปกว่า 400 ตัว คิดเป็น 1.5% ของอัตราโคกระบือป่วยทั้งหมดครับ
โดยทางจังหวัดก็มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องนะคะในการป้องกันแล้วก็การรักษาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคค่ะซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันด้วยการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะป้องกันยุงลิ้นไรซึ่งเป็นพาหะของโรคแต่ถ้าเกิดว่าสัตว์ป่วยแล้วก็จะเน้นในเรื่องของกลไกการรักษาเนื่องจากว่ามีตัวยาที่จะรักษาได้ตามอาการของโรคแต่ถ้าหากว่ามีการตายขึ้นมานะคะทางจังหวัดก็จะมีกลไกในการเยียวยา ส่วนวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกินนั้นจังหวัดเราได้รับการจัดสรรวัคซีนจากกรมปศุสัตว์ล็อตแรกเนี่ย 18,000 โดสภายในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วก็จะได้รับเพิ่มอีก 3,000 โดสในช่วงเดือนถัดไปค่ะ
เมื่อโคราชของเรานะฮะได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยก็จะไปแจกยังพื้นที่ที่ยังปลอดโรคก่อนเป็นอันดับแรก เนื่องจากวัคซีนเป็นวัคซีนสำหรับฉีดป้องกันโรคลัมปีสกิน จึงจำเป็นต้องฉีดให้กับโคกระบือที่ยังไม่ป่วยเพื่อป้องกันการระบาด ส่วนโคกระบือที่ป่วยแล้วก็รักษาตามอาการต่อไปนะครับ โดยหากพื้นที่ใดที่มีการเลี้ยงโคกระบือจำนวนมาก และยังไม่มีการป่วยของสัตว์จะดำเนินการเข้าไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคทันทีครับ
ส่วนท่านผู้ว่าได้พูดถึงในเรื่องของวัคซีนปลอมค่ะที่ก่อนหน้านี้มีคนไปแอบอ้างเอาวัคซีนปลอมไปขายให้กับเกษตรกรซึ่งท่านผู้ว่าตั้งรางวัลนำจับผู้ที่ลักลอบนำวัคซีนเถื่อนไปแอบอ้างจำหน่ายให้กับเกษตรกรผู้ว่าบอกว่ายังคงมีการตั้งรางวัลนำจับเอาไว้จำนวน 10,000 บาทเหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่มีการมอบแต่อย่างใดค่ะเพราะว่ายังไม่มีประชาชนแจ้งเบาะแสเข้ามาเลยอยากจะฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรทุกพื้นที่อย่าหลงเชื่อกลุ่มบุคคลที่แอบอ้างนำวัคซีนไปฉีดป้องกันโรคลัมปีสกินเป็นอันขาดหากพบว่ามีกลุ่มที่ไปแอบอ้างให้รีบแจ้งผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแจ้งตำรวจในท้องที่ทันทีเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบและดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะ